ปรับเพิ่มและก็เติมครับ ถ้าเราทำต่อเนื่องทุกวันนะ ไม่ว่าจะถ่ายไม่สุดท้องผูกลำไส้แปรปรวนดีขึ้นแน่นอนครับ ถ่ายไม่สุดท้องผูกลำไส้แปรปรวนนะครับ โดยคนไข้กลุ่มนี้มักจะพึ่งไฟเบอร์ดีท็อกแล้วก็ที่สวนทวารสุดท้ายมักจะไปพึ่งยาระบาย ล้วนแล้วแต่ใช้วิธีการจัดการที่ปลายเหตุทั้งสิ้น ต้องยอมรับครับว่าอาหารเสริมที่เป็นไฟเบอร์หรือดีท็อกมักจะใส่สารกระตุ้นลำไส้เข้าไป ช่วงที่เรากินครับขับถ่ายดีครับ แต่พอเราหยุดกินปุ๊บท้องผูกถ่ายไม่สุดลำไส้แปรปรวนกลับมาทันทีครับ กรณีที่ลำไส้ใหญ่ของเรามีจุลินทรีย์ตัวดีหรือโปรไบโอติกที่น้อยครับ การเติมไฟเบอร์หรือดีท็อกเข้าไปก็ไม่สามารถเข้าไปจัดการปัญหาถ่ายไม่สุดท้องผูก และลำไส้แปรปรวนได้จริงๆครับ ซึ่งก็จะทำให้ลำไส้ของเราขี้เกียจไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายเราก็จะมาพึ่งยาระบาย และทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าการใช้ยาระบายติดต่อกันต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวๆนะครับ มันจะยิ่งทำให้ลำไส้เราขี้เกียจลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ สุดท้ายก็จะมีโอกาสทำให้เราเกิดโรคลำไส้แปรปรวนและโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคต ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่แนะนำเลยครับ เพื่อช่วยให้ปัญหาเหล่านี้ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาระบาย หรือสารกระตุ้นลำไส้ครับ ปรับเพิ่มและก็เติมครับ ถ้าเราทำต่อเนื่องทุกวันนะ ปัญหาที่พูดมานะครับ ไม่ว่าจะถ่ายไม่สุดท้องผูกลำไส้แปรปรวนดีขึ้นแน่นอนครับ ปรับคืออะไรครับ เป็นการปรับสภาวะของลำไส้ใหญ่ให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ตัวดีนั่นเอง ปรับให้มีความเป็นกรดอ่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้ถ้ากินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรือน้ำหมักชีวภาพต่างๆ จะดีมากครับ ช่วยทำให้จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี เทคนิคที่สองครับคือเพิ่มเป็นการเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่โดยตรง และก็เทคนิคที่สามครับคือเติมครับ เติมอาหารที่มีความเฉพาะเจาะจงให้กับจุลินทรีย์ตัวดี เพื่อทำให้จุลินทรีย์ตัวดีนั้นเจริญเติบโตได้ดีในลำไส้ใหญ่ ซึ่งก็จะทำให้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะถ่ายไม่สุดท้องผูกและลำไส้แปรปรวนดีขึ้นเป็นลำดับอย่างแน่นอนครับ